ไอ้ฟอร์จูเนอร์อย่าเพิ่งออกมาออกเอ้ยจะจะจะแซงทันไหมนะฮะ มาดูนะครับ เอาให้ได้ครับ ขอโทษด้วยนะครับ ไอ้โหนงหาย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผมอีกเหมือนเดิมแอดมินบ้านเฮากับถนนไทยแลนด์นะฮะตอนนี้ผมอยู่บนทางหลวงหมายเลขสามสามหนึ่งช่วงกมที่ยี่สิบสี่มุ่งหน้าไปยัง เส้นนี้สามารถไป เขาหินซ้อนได้นะครับไปเขาหินซ้อนได้เราจะไปดูบรรยากาศสองข้างทางนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับสองข้างทางระหว่างทางจากนี้ไปเขาหินซ้อนนะฮะ ก็เป็นถนนสี่เลนนะครับสี่เลนแล้วเกาะกลางนี่ก็หญ้านี่เต็มเลยครับท่านผู้ชมโหตอนนี้น่าจะเก็บไว้เกี่ยวให้ให้วัวให้ควายนะผมคาดว่าอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าถ้าไปทำอย่างอื่นได้ไม่รู้ว่าจะใช้งานอะไรได้เฮ้ยตรงนี้เขาบอกว่าจับกำกำจัดว่าท่านจำกัดความเร็วที่เก้าสิบนะฮะเราซัดมาร้อยยี่แล้วนะครับ นี่ตามป้ายนะครับถ้าเบี่ยงออกซ้ายตรงนี้เราไปชลบุรีระยองตรงไปไปฉะเชิงเทรานะครับหรือไปอ่า ไหนไปสระแก้วไปบุรีรัมย์ได้นะฮะส่วนด้านหลังก็เป็นสัตหีบนะที่มานะครับ รู้สึกว่าแถวนี้เขาทำถนนใหม่ด้วยท่านผู้ชม รู้สึกว่าเขาทำถนนใหม่ด้วย ขวานี่ไปไหนไม่รู้นี่เป็นสะพานข้ามแยกนะครับเป็นสะพานข้ามแยก เราพาไปดูด้วยกันว่าถนนเขาทำยังไงทำถึงไหนแล้วนะครับ โครงการนี่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าโครงการอุ้ย บาดเสียวซะหน่อย นี่ ไอ้โหน่งทำไมไม่ตามมาวะ <laughs> จากนี่ไปฉะเชิงเทราร้อยสิบกิโลนะครับร้อยสิบกิโล เอ่อตอนนี้ ช่วงบันทึกคลิปก็ช่วงเที่ยงๆบรรยากาศก็เหมือนเหมือนอ่าไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่นะครับแต่อากาศด้านนอกก็ก็อุ่นๆไม่ไม่ร้อนแล้วก็ไม่เย็นจนเกินไป อ่าพามาดูอ่า บรรยากาศสองข้างทางนะครับ อยู่ที่ตรงนี้เขาเรียกจังหวัดอะไรแล้วเนี่ย แถวนี้เขาเรียกจังหวัดอะไรระยองไหมท่านผู้ชมใช่จังหวัดระยองไหม ผมไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ถนนที่ผมวิ่งอยู่เนี่ยมันเป็นพื้นที่ของอำเภออะไรจังหวัดอะไรรู้แต่ว่าบนทางหลวงหมายเลขสามสามหนึ่งฮะ สามสามหนึ่งแล้วดูแบบ ว่าถ้ามีง่วงนี่จะเกี่ยวหญ้าให้ง่วงเลยไอ้ต้นหญ้านี่หลายขนาดเลยกอกลางนี่ครับ บรรยากาศบรรยากาศก็ดีนะท่านผู้ชมบรรยากาศดีมากแถวนี้รถสิบล้อรถบรรทุกเยอะมาก รถบรรทุกเยอะมากนะครับ ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับใช้ความเร็วแค่พอประมาณนะฮะ
ตำบลเขาไม้แก้ว
ตำบลเขาไม้แก้วใช่ไหม แถวนี้เป็นเขาไม้แก้วอำเภออะไร เขา ไหนลอง search ดูหน่อยอำเภออะไร
บางละมุง
แถวนี้คือบางละมุงเหรอ
ใช่จังหวัด
บางละมุงนี่คือระยองนะใช่ไหมระยองหรือชลหรือที่ไหนเฮ้ยบางละมุงนี่ชลเนี่ยเนาะ
ชล ชลบุรี ชล
ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้า ไปยัง แถวเขาหินซ้อนนะครับท่านผู้ชม เขาบอกว่ามีงานก่อสร้างมีงานขยายถนนมอไซค์อย่าเพิ่งออกมาเจ้าอย่าเพิ่งออกมาใจเย็น นะนี่ข้างหน้าเขาเขียนป้ายว่าก่อสร้างโปรดระวัดโปรดระมัดระวัง เขาสร้างตรงไหนยังไงเอ่ย เออโอ้โหอย่างนี้นี่เอง พอขึ้นเนินมาครับก็จะเจอทางเบี่ยงเลยครับท่านผู้ชม เจอทางเบี่ยงออกซ้ายโอ้โห สุดยอด นะครับระหว่างเห็นไหมยังทำไม่เสร็จเลยดูดูเกาะกลางนะไม่รู้ว่าตรงนี้ก็น่าจะทำสะพานนะครับด้านขวามือนี่ครับน่าจะทำสะพาน สะพานข้ามแยกหรือสะพานยกระดับไม่แน่ใจนี่แถวนี้โอ้โหเวลาฝนตกมานี่น้ำท่วมแน่เลยแถวนี้ ดูน้ำหงเลย ดูป้ายนะครับดูป้ายเดี๋ยวผมจะ นี่ป้ายด้านหน้าเขาบอกว่าถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปอำเภอบางละมุงนะฮะถ้าเลี้ยวขวาก็ไปอำเภอพนัสอะไรนิคมนิคมพัฒนาตรงไปก็อำเภอพนมสารคามนะครับ เราจะตรงไปครับ อันนี้เป็นรถ เก๋งไฮยี่ห้ออะไรนี่ เอ็ม จี เห็นเห็นดากไกลๆตอนแรกว่ามันเบนนะฮะว่าแม่น เอ็ม จี นะครับท่านผู้ชม ไฟเขียวแล้ว ตรงนี้เป็นสี่แยกเขาไม้แก้วครับ อ่านตามป้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายเขาบอกว่าไปอำเภอบางละมุงนะฮะ นี่เลี้ยวซ้ายนี้ครับ ถ้าจะไม่ผิดเมื่อคืนเลี้ยวซ้ายตรงนี้แหละ นี่แหละแมน เอาเบรกมันจะเจอทางเบี่ยงใช่ไหมเบี่ยงอีกแล้วนะฮะตอนนี้ เขายังทำไม่เสร็จเลยบริเวณนี้ครับก็ยังทำอยู่นะฮะ ยังทำอยู่ ฟิน น่าจะทำเป็นถนนคอนกรีตนะฮะเป็นเขาเอิ้นเป็นทางยกระดับนะครับเบิ้งสังเกตด้านขวา จะทางยกระดับขึ้นแบบสูงมากเลยนะฮะ นี่คันรถเก๋ง เอ็ม จี ตัวใหม่นะฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวใหม่ตัวเก่าตัวนี้ไม่สวยเฮ้ยตัวนี้ขี้ให้ นะมันจะมีตัวใหม่งามกว่านี้อยู่
ใช่
อืมตัวนี้ขี้ให้ ดูถนนนะครับทำแบบอลังการงานสร้างมากๆดูครับกี่เลนไม่รู้ นะ สองสี่หกหกเลนนะฮะน่าจะเป็นในอนาคตถ้ามันเสร็จก็คงน่าจะเป็นแปดเลนหรือหกเลนเนี่ยประมาณหกเลนเนี่ยเนาะน่าจะหกเลนครับท่านผู้ชม แต่ถนนกว้างมากนะครับแต่เอาจริงแล้วพอถึงเทศกาลนะครับปีใหม่สงกรานต์เนี่ยที่นี่ การจราจรนี่ผมติดโคตรติดเลยติดโคตรๆเลย ดูบรรยากาศวันที่อัดคลิปนี้ครับวันนี้นะฮะท้องฟ้าก็ถือว่าไม่มีฝนดูดูแล้วไม่มีฝนไม่น่าจะมีฝน เบรกเบรกเบรก ข้างหน้านะฮะเป็นรถกระบะ โตโยต้ารีโวนะฮะสี่ประตู เขาจะไปไหนไม่รู้ช่างเขานะฮะเบรกแล้วเอามาหัวก็มาเบรก ข้างหน้ามีรถอะไรอีก นะครับก็สังเกตว่าระหว่างทางที่เรามานี่ก็รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วเป็นช่วงเที่ยงด้วยนะฮะ ไม่รู้ว่าเราจะแซงคันนี้ได้ไหมแซงซ้ายขึ้นไปเลย อ๋อเราเจอรถกระบะซิ่งข้างหน้าท่านผู้ชมทำไมไม่มีควันดำเอาเอายังไงเอายังไงเอายังไง ขออนุญาตแซงหน่อยครับรถพี่รถกระบะคันข้างที่ผมแซงมันเออขอบคุณครับ อะไรอ๋อมันต้องเป็นทางเบี่ยงคันนี้รถกระบะวัยรุ่นทรง เอ นะครับ เอ อะไรครับ วัยรุ่นบ้านนอกเขาเขียนสติ๊กเกอร์ว่าวัยรุ่นบ้านนอกนะครับ เฮ้ยเราไปไปไหนเอ้าเราก็ไปทางนี้สิคันนี้เขาจะเลี้ยวโอ้โหขอบคุณครับขออนุญาตนะครับ วิวัดอะไรนี่ สวยงามแท้
วัดโป่งเสม็ด
อืมนี่ถนนมีกี่เลนนี่ นับหนึ่งฝั่งนู้นสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบเลนครับท่านผู้ชม ป้ายข้างหน้าอีกครับเขาเขียนว่าไงครับ ไปอ่าวอุดมแล้วก็ปลวกแดง กลับรถให้กลับรถนะครับไม่กลับแล้วครับ เราตรงนะครับเราจะพาไปดูบรรยากาศสองข้างทางนะครับบนทางหลวงหมายเลขสามสามหนึ่งเมื่อก่อนนะครับคือจริงๆมีคลิปนะครับก่อนหน้านี้ บันทึกเรื่องราวแถวนี้ไว้นี่เขาโอ้โหแบบ คือมันเป็นทางที่ไม่อยากจะมานะเป็นทางที่ทุลักทุเลลำบากมากๆนะครับก่อสร้างถนนนะฮะแต่ตอนนี้เสร็จแล้วโหชอบมากเลย นี่ ใครเดินทางผ่านไปผ่านมาแถวนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องอ่าไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันห้องน้ำนะครับมีเพียบเนี่ยอย่างที่สังเกตผมผมสังเกตเห็นมีปตท เยอะมากนะครับแล้วก็ปั๊มหลายๆแบรนด์นะครับสาวกไหนของใครของมันก็เลือกเลือกใช้บริการได้นะครับ ปั๊มปตทนี่ก็เป็นปั๊มมหาชนนะครับเข้าห้องน้ำอย่างเดียว เฮ้ย เฮ้ยมันแซงเราแล้วมันแซงเราแล้ว เฮ้ย
ฝาสาว
เฮ้ย ตามตามตามนะครับตอนนี้ร้อยสี่แล้วของมันน่าจะร้อยหกร้อยเจ็ดแล้วตอนนี้ เอาคันข้างหน้านะครับเป็นนิสสันเซลฟี่นะฮะ ไอ้โหหมดยังนงหมดยัง หมดยังนง <laughs> มาดูนะครับว่าผมต้องต้องใช้ความเร็วที่เท่าไหร่ถึงจะแซงนิสสันคันนี้ได้นะฮะ เท่าไหร่ร้อยหกนะครับ เว้ย อย่าโดนแบนอย่าโดนเหลืองเด้อ <laughs> นะครับก็ถือว่าเป็นถนนที่ วิ่งสนุกนะครับท่านผู้ชมใช้ความเร็วได้ถือว่าถือว่าได้ดีนะฮะแต่ก็อย่าลอกเลียนแบบนะครับอันตรายนะครับ
ทางเขาดีจริง
งานเขาดีจริงๆสุดยอดเนาะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ใบสั่งถึงบ้านกี่ใบแล้วนะครับระหว่างที่อัดคลิปเสร็จนะฮะ สงสัยมันยกคันเร่งให้เราแซงเมื่อสักครู่นะฮะ เห็นไหมปั๊มเยอะมากท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมแบบผ่านไปผ่านมาเรื่องการเดินทางนะครับ เข้าห้องน้ำหรือเติมเชื้อเพลิงเติมน้ำมันมาเดินทางสายนี้มาเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เฮ้ยพี่อย่าขึ้นขวามานะพี่นะ <laughs> ขอบคุณครับขออนุญาตแซง บรรยากาศถนนนะครับผมชอบมากเลยถ้าแถวบ้านนอกเราเป็นถนนแบบนี้ผมว่าน่าจะ work นะสุดยอดแล้วนะ
แบบยาวๆเนาะ
ยาวๆเลยครับ
ห้ามจำกัดความเร็วดีแล้ว
เขาก็จำกัดอยู่นั่นแหละครับความเร็วนะครับแต่เราเรากำจัดมันแล้ว <laughs> ข้างหน้านี้เป็นรถบรรทุกนะครับก็แถวนี้รถบรรทุกเยอะนะครับเป็นโรงงานนะครับโรงงานจะเยอะมากเลยแถวนี้นะครับ นี่แล้วก็ทางแบบยกระดับเมื่อก่อนมานะครับคือต้องวิ่งข้างล่างแล้วทีนี้ทางก็เป็นหลุมเป็นบ่ออะไรแบบนี้คือในในช่วงระหว่างระหว่างสร้างนะครับ ยังไปเรื่อยๆนะครับทางแบบนี้ผมไม่รู้กี่กิโล ระยะทางไม่รู้กี่กิโลที่เขาทำแบบนี้นะฮะท่านผู้ชม
เกียร์
เฮ้ยฟอร์จูเนอร์อย่าเพิ่งออกมาออกเอ้ยเจ้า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 ตกใจเจ้าตกใจอย่าเพิ่งตกใจพี่อย่าเพิ่งตกใจขอโทษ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 หลายๆครับขอโทษหลายๆ เพิ่นแบบคือเขาจะออกมาเมื่อสักครู่แต่เขาไม่ยกไฟเขาไม่เปิดไฟเลี้ยวเลยนะฮะ นี่ข้างหน้านี้รู้สึกว่าเป็นเซฟิโลด้วยมั้งนี่ เอ สามหนึ่ง นี่โหเป็นรถในฝันเลย นี่ เอ สามหนึ่ง ตัวเมื่อสักครู่นี้เป็น เอ สามหนึ่ง ขับเคลื่อนล้อล้อหลังนะครับผม นิสสันเซฟิโลนะฮะ นี่เป็นรถที่ผมผมใฝ่ฝันเลยตอนนี้ราคาแบบหาสภาพดีๆก็เจ็ดแปดหมื่นนะฮะเอามาแต่งอีกทีนั่นก็แสนสองแสนอะไร นะครับยังตรงไปนะครับยังตรงไปยังอยู่บนทางหลวงหมายเลขสามสามหนึ่งนะครับเราต้องเบี่ยงซ้ายแล้วแหละเราต้องเข้าซ้ายแล้ว อ่าเหลือสองเลนแล้วนะครับเหลือสองเลนแล้วตรงนี้ ดูผมจะแซงรถสิบล้อคันนี้จะแซงทันไหมนะฮะ มาดูนะครับ เอาให้ได้ครับ ขอโทษด้วยนะครับ ไอ้นงหายนงอย่าลอกเลียนแบบนะนงนะ รอบรถรอบรถเรามันคนละรอบกันนะครับ อยู่นั่นนั่นเอายังไงจะหลบให้ผมก็หลบขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ก็เป็นโตโยต้าสี่ประตูนะครับตอนนี้มีแบบขา อ่าขาอ่อนนะครับ เสือเสือเริ่มแวบๆแล้ว <laughs> เออ
หนึ่งสามสาม
เฮ้ยข้างหน้านี่เป็นอะไรนี่นี่สวยนะเห็นตูดแล้วสวยนิสสันอ๋อรุ่นเดียวกันของไอ้โหน่งเซลฟี่ แหมแต่เป็นสีนี้ ห้ามลอกเลียนแบบนะท่านผู้ชมนะ เมื่อสักครู่รถมันลอยลำมาแล้วผมก็ต้องต้องต้องแซงแบบแซงกระทันหันนะครับถ้าเบรกนี่มันอาจจะเกิดเกิดอันตรายได้นะฮะ นี่ เมื่อเมื่อสักครู่มันเป็นพื้นที่ของอะไรท่านผู้ชมที่เขาทำถนนนะถนนแบบใหญ่ๆนะครับเมื่อสักครู่สิบเลนอะไรพวกนี้ อยู่ในพื้นที่ของอะไรผมไม่แน่ใจแต่ตอนนี้ผมออกมาจากจุดนั้นแล้วนะครับเป็นถนนสี่เลนสวนซึ่งเกาะกลางกว้างมากมันไม่ใช่เกาะกลางสิมันเป็นคลองนะครับนี่เป็นคลองด้านขวามือของเรา แล้วแล้วแล้วคลองคลองตรงนี้กว้างมากเลยนะครับ อุ้ยเห็นควันดำไกลๆเดี๋ยวเราจะตามควันดำคันนั้นนะฮะ มาดูนะครับว่าเราจะตามทันไหมเฮ้ยแต่เซลฟี่คันนี้สวยนะใส่ล้อแม็กสวย ขอขอขอแซงเด้อขอแซงเด้อผมจะไปตามควันดำคันนั้นนะฮะ ไปหายไปได้หรอควันดำคันนั้น
ดูดิ ข้างหน้าเนี่ย
อ๋อโอ้มันดำแต่ควันตัวนี้
ดำมิด
<laughs> ใช้รถเดิมหรือรถซิ่งนะครับมาดูว่าเขาเป็นรถซิ่งหรือรถเดิมนะฮะ แซงนะครับมาดูว่าเขาเป็นรถเดิม เป็นน่าจะเป็นรถเดิมๆอ๋อรถไอ้นี่รถรถกรมทางนะครับรถกรมทางรถกรมทางหลวงนะครับ ควันดำขโมงเลย ออกทางออกเจ็ดร้อยเมตรไปบ้านค่ายนะครับไปบ้านค่ายคืออำเภออำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะฮะ นี่ชิดชิดขวาเขาว่างั้นนะฮะ เพื่อที่จะเบี่ยงไปบ้านค่ายไประยองนะฮะแต่เราตรงไปนะครับตรงไปไปกบินไปสระแก้วไปเขาหินซ้อนนะครับเราจะตรงไปนะครับมาดูบรรยากาศด้วยกัน ก็ถนนผมว่าถือว่าดีนะถนนแบบนี้นี่ถ้าไปอยู่แถวบ้านนอกเราเนี่ยผมว่าเป็นถนนที่ที่ดีมากๆนะครับ อยู่ต่างจังหวัดนะ โนนดินแดงเขาช่องตะโกทำให้ถนนแบบนี้คือจะจวดนะ นี่บ้านบึงนะครับเบี่ยงซ้ายบ้านบึงนะครับ นี่ออกซ้ายนี่โอ้แถวนี้ปั๊มเชลเยอะมากแล้วโรงงานก็เยอะด้วยครับแถวนี้ครับนี่เป็นโรงงานนะครับ แถวนี้เป็นโรงงานเยอะมากท่านผู้ชมส่วนใหญ่แบบ พี่น้องเราชาวบ้านนอกเราแถวบ้านนอกลูกหลานก็จะมาทำงานกันที่นี่นะฮะ
นี่เป็นแก่งเลย
เอ แถวนี้กมห้าสิบหกแล้วนะครับรถบรรทุกเยอะมากเห็นสังเกตดูด้านบนนะฮะ ถนนดีนะฮะผมชอบอยู่ชอบอยู่วิ่งโหแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าช่วงเทศกาลนะครับคนละแบบกับแบบนี้เลยนะครับไม่ไม่สามารถทำความเร็วได้แบบลักษณะนี้นะฮะ ถึงว่าถึงถึงแม้ว่าจะทำความเร็วได้ดีท่านผู้ชมก็ต้องระมัดระวังนะครับขับ รวมถึงตัวผมเองด้วยนะฮะ ผมว่าตอนนี้มีคนคนคอมเมนต์ด่าผมแล้ว <laughs> นี่โรงงานเยอะนี่ด้านขวาเห็นรถบัสจอดเพียบนี่คือรถรับส่งพนักงานโรงงานทั้งนั้นเลย ข้างหน้านี่เป็นกระบะซิ่งไหมรอดูมารอดูว่ามีควันออกมาจากตูดจากก้นไหมครับ แล้วเขาจะหลบให้เรา ด้วย ขอบคุณครับน่ารักมากเลยน่ารักมากเลย นี่คนขับผมชอบเนี่ยครับอ่าอ่าโชเฟอร์หรือคนขับเพื่อนร่วมทางแบบประมาณว่าถ้าไม่รีบอะไรก็จะหลบออกซ้ายเพื่อให้เราแซงนะฮะ นี่เวลาหลายๆท่านเดินทางจะกลับบ้านเด้อเนี่ยก็ต้องผ่านถนนเส้นนี้นะครับเชื่อว่าหลายท่านไม่ได้กลับบ้านนานแล้วนะเพราะว่ามันจะติดไม่ว่าจะเป็นเคอร์ฟิวหรืออ่าล็อกดาวน์อะไรก็ตามแต่นะครับไม่มีไม่ได้กลับบ้านก็ดูบรรยากาศทางกลับบ้านเราก่อนนะครับ จะกลับสุรินทร์ร้อยเอ็ดศรีสะเกษนี่อุบลหนองคายไปทั้งนี้เมื่อหรอครับท่านผู้ชมผู้ใดที่มาเห็นงานอยู่โรงงานชลบุรีระยองนะฮะ ข้างหน้าเบรกอะไรอ่ะ มีอะไรไหมข้างหน้า
ไม่มีไม่มี
ไม่มีแต่เขาก็เบรกก็งงเหมือนกันนี่ครับเราไม่สามารถจะแซงได้เพราะเขาก็อยู่ประมาณเนี้ย เราจะแซงแล้วสุดท้ายท้ายที่สุดเราก็ต้องน่าจะได้แซงซ้ายมั้งครับ นี่ผมแซงซ้ายใช่ไหมแล้ว อะก็ผมต้องแซงซ้ายนะท่านผู้ชม บรรทุกเยอะมากนะครับถนนสายนี้ สังเกตว่าช่วงนี้นะครับ เกาะกลางนี่ ใหญ่มากๆแล้วก็เป็นทุ่งหญ้านะครับทุ่งสวรรณา <laughs> หญ้าไหลลีวะ ข้างหน้านี้ก็เป็น Honda Civic นะครับ สวยนะรุ่นนี้สวยนะฮะ นี่น่าจะเป็นรถ แต่งไว้แบบแต่งซิ่งรถซิ่งวะเนี่ยสวยงามมากๆ ดูความสวยงามก่อนเราแซงขึ้นมาดูความสวยงามแล้วโอ้ยงามน่ารักมากเลย สีนะครับสีม่วงอ๋อยเลย ดูนะครับนิสสันคันข้างหลังเราแซงไปแล้วนะครับตอนนี้แซงแคมรี่โอ้โหไปแล้วนะครับโอ้โหไปโอ้โหเอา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 มาดูจะไปยังไงนะครับมา มาวัดกันหน่อยนิสสันกับอ่าโตโยต้าวีออสนิสสันเซลฟี่นะครับ ตอนนี้สลับกันแซงขึ้นมาแล้วนะครับมาดูคันนี้ ก็อย่าเพิ่งตกใจนะเป็นรถทีมงานนะครับเป็นรถทีมงานนี่แหละ เขาจะวัดเขาจะวัดกันหรือเปล่ามาดูนะครับ ซีซีคันนั้นมันเท่าไหร่วะพันห้าไหม น่าจะพันห้าพันหกนี่แหละ ตัวนิสสันเซลฟี่นะฮะ แต่วีออสตัวนี้เครื่องพันห้าครับดูเกาะกลางครับเตรียมจะทำทางยกระดับนะ
แมนบ่สองพัน
ทางทำทางยกระดับนะครับเห็นไหม ก็แสดงว่าเจ้าหน้าที่ก็เตรียมเตรียมจะขยายถนนเพิ่มเติมนะครับดูจากเกาะกลางหรือว่าอาจจะซ่อมถนนไม่แน่ใจนะครับ ไม่แน่ใจว่าซ่อมไปได้ไหมโหนงไปได้ไหมไปได้ไหมโหนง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 โอ้โหโหนงไปได้โอ้โห ไอ้นี่ไอ้นี่หวาดเสียวแทนเลย
เสียวใช่ไหม
อืม คันนี้คงเบรกเรารถไอ้รถพ่วงคันนี้ไอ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 ้ใจโยมโมโหมูข่อยแล้ว เอางั้นผมแซงซ้ายอีกนะเออขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับน่ารักมากเลยรถพ่วงนะฮะ ตู้เป็นตู้ เอ็น วาย เค ด้วยมั้งครับนี่ขอบคุณครับ ไปแล้วหายรีบเลยบ่เห็นไฟถ่ายได้ปะ โอ้โหมันกินอะไรมาวะ ทำไมมันแรงแท้
นี่เด้ของกินเพิ่น
โอ้ โหดูลูดไปแล้วลูดไปแล้วครับไอ้หนงลูดซ้ายไปแล้วไปแล้ว มองดูไกลๆนะครับ
ไหน
ดูว่าเราจะตามเร่งเครื่องเร่งเครื่องตามนะครับมามาดูจะไปทันมันที่ไหน แต่ แบบสังเกตเกาะกลางที่หญ้าในแถวนี้เขาไม่คงไม่ได้สนใจเรื่องหญ้าแน่เลยผมว่าลองลองเป็นแถวบ้านเรานี่โห งัวงัวงัวควายนี่ลูบปากลอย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 เลยแล้วนี่ ข้างหน้านี่เป็นรถอย่างนี้กกกสกกสคืออะไร กรมการขนส่งบ่หรือว่าอะไรกกส กรมการทางหลวงบ่หรืออะไร คืออะไรอ่ะกกสสองอะไรนี่แหละไม่ไม่รู้ต้องดูด้านข้าง มาดู
งานทางหลวง
ดูด้านข้างรถนะครับ พี่พี่จะออกซ้ายให้ผมพี่ดูกลวยข้างหน้าก่อนครับขอบคุณมากนะ อ๋อเขาจะทำเอาไป รถอะไรไม่รู้มันเขียนว่าอะไร
การไฟฟ้า
การไฟฟ้าก็ก็สการไฟฟ้า กกสกฟผประมาณบ่การไฟฟ้าไหม
โมแมนโมแมน
โอ้มันไปแบบคือมันปวดขี้แน่เลยไอ้ไอ้คันข้างหน้าของเรา <laughs> พี่โหน่งปวดขี้แน่ๆเลย อ่านี่ถึงที่ไหนแล้วนี่ถึงไหนแล้วนี่น่าจะถึงอ่าหนองปือนะฮะ หนองปือน่าจะถึงหนองปือแล้วนะครับตรงนี้นะครับข้างหน้านี้ก็น่าจะเป็นแยกหนองปือนะครับ โอ้หญ้าไหมอ่อนซ้อนหญ้าอีหลีวะ โอ้สุดยอดนี่เป็นสี่แยกหนองปือนะครับถ้าเลี้ยวขวาไปอำเภอแกลงนะครับแกลงไม่ใช่แกงแกลงนะฮะเลี้ยวซ้ายไปบ้านบึงนะครับไปชลบุรีตรงไปก็เขาหินซ้อน ไม่ได้อ่อนซ้อนยังหรอกนี่อ่อนซ้อนอีหลีกับอ่อนซ้อนหญ้าก็กลางถนนนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ โอ้รถบรรทุกเยอะมากเลยท่านผู้ชม เขาจะไปไหนกันนี่ แต่เยอะจริงๆถนนสายนี้เป็นถนนสายแบบเส้นทางที่รถบรรทุกเยอะมากเลย ถนนก็ยัง บางช่วงบางตอนก็ยังไม่ได้ทำไม่ได้ซ่อมเท่าไหร่นะ หิวข้าวหรือยัง หิวข้าวไหม
ถามข้างหน้า
เดี๋ยวมีปั๊มนะเดี๋ยวเราไปจอดที่ปั๊มหาอะไรกินก่อนนะฮะข้างหน้าใช่ข้างหน้ามีปั๊มนะปั๊มน้ำมันอ่าปตทนะฮะ เป็นปั๊มมหาชนนะฮะมหาชนยังไงนะฮะเข้าห้องน้ำ ต้องยอมรับว่าห้องน้ำเขาสะอาดจริงๆแต่ถ้าเกิดอ่า ห้องน้ำไม่สะอาดก็บาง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 ที่ก็ก็ไม่สะอาดนะ เราก็ไม่เข้า เราแบบ
แวะปั๊มแวะปั๊ม
เหมือน เราก็เหมือนแบบประมาณว่าอุยถนนถนน เขาไม่ไม่ได้ดัดจริตเลยนะครับแต่คือเลือกเขาของน้ำอยู่เด้ โอ้ถนนตรงนี้พื้นที่ของอำเภออะไรเนี่ยหนองปือใช่ไหมโอ้โหทำไมถนนเละแท้
ไม่บอกว่า
อ่าเดี๋ยวเราแวะปั๊มนะพักรถก่อนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเดินทางต่อยังไงก็แล้วแต่ฝากกดติดตามนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมขออนุญาตแวะกินข้าวกินอะไรก่อนตอนนี้หิวแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ แวะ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 